สวัสดีครับเจอกันนะฮะวันนี้นะครับอัดมีรถขุด สิบสอง ตันนะฮะลูกค้าของยี่ห้อ KOBELCO มาให้นำให้ชมกันนะครับซึ่งเจ้าตัวนี้นะฮะก็จะเป็น KOBELCO รุ่น SK หนึ่งสามห้า SR สอง YY ศูนย์หก นะครับอ่าเป็นรุ่นใหม่ขึ้นมาแล้วนะเพราะว่าเจ้าตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดจะให้เทียบมวยกับรถอารยะบ้านเรานะลูกค้าก็จะเทียบเท่ากับตัว SK หนึ่งสี่ศูนย์ รุ่นแปด Mark แปด บ้านเรานั่นเองนะครับอ่าเครื่องเนี่ยก็เป็นเครื่องรุ่นใหม่เพียง common rail ตัวใหม่ขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับซึ่งแน่นอนด้วยความที่เป็นเครื่อง common rail ขึ้นมาแล้วเนี่ยพวกการทำงานการตอบสนองของเขาเนี่ยก็จะทำงานได้ดีทำงานไวขึ้นแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นกว่ารุ่นเก่านั่นเองนะครับนี่เทียบเท่า Mark แปด สเปคก็บอกได้เลยว่ามาจัดเต็มมากๆนะตัวนี้นะครับเริ่มจากตัวลายหัวกระแทกของเขาก่อนเลยนะครับนี่นะฮะมีลายหัวกระแทกเดิมๆจากโรงงานติดมาให้เรียบร้อยนะครับก็ได้เกิดท่านใดที่เอาไปนะฮะใช้ในไซต์งานก่อสร้างนะครับมีการใส่หัวแยกนะฮะหัวกระแทกปูนเพิ่มเนี่ยนะฮะตัวนี้เนี่ยก็สามารถใส่หัวแยกแล้วก็ต่อสายนะฮะไฮดรอลิกแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับนี่นะฮะดีมากแล้วก็มีหนำซ้ำใบแท็กของเขาก็ได้เป็นใบแท็กใหญ่ด้วยนะครับ <laughs> ใบแท็กใหญ่พิเศษแล้วก็มีหนำซ้ำนะฮะใบแท็กใหญ่ไม่ว่ามีเกียร์ยางหุ้มมาให้ด้วยนะครับโอ้โหแท็กเหล็กหุ้มเกียร์ยางนะฮะจะลุยงานในไซต์งานก่อสร้างเดินบนถนนพื้นปูนก็สามารถใช้งานได้หรือว่าจะถอดเกียร์ยางออกแล้วไปลุยงานบ่อโรงงานเลนก็สามารถใช้งานได้เช่นเดียวกันนะครับถือได้ว่าสเปคเนี่ยจัดเต็มมากๆดีมากๆนะครับตัวนี้นะครับนี่นะฮะ SK หนึ่งสามห้า SR นะฮะสเปคเต็มๆแบบนี้ไม่ได้มีมาบ่อยๆนะครับท่านใดที่กำลังตามหาสเปคเต็มแบบนี้เนี่ยรีบจับรีบจองได้เลยนะครับลูกค้าสวยมากคันนี้นะครับนี่บุ้งกีมาเนื้อเต็มแบบนี้ตะขอยกหนักมีติดมาให้เรียบร้อยนะครับลูกค้าครับอ่ารถขุดญี่ปุ่นก็แน่นอนมีติดมาให้ทุกคันนะครับอ่ะมาเปิดดูในส่วนของแพ control ของเขากันบ้างคันนี้สวยมากนะลูกค้านี่นะฮะกิฟนะครับบอกเลยนะฮะ remark เดิมๆอยู่ครบนะครับสภาพนะฮะสวยมากนะฮะนี่นะฮะตัวสลับ control ก็แน่นอนนะมีติดมาให้เรียบร้อยนะครับตัวนี้นะครับนี่นะสเปคจัดเต็มจัดๆตัวนี้นะครับบอกเลยนะครับเนื้อตัวก็เนียนนะฮะผิวเผินสวยหมดนะครับคันนี้นะนี่เดี๋ยวเปิดดูปั๊มไฮดรอลิกให้ดูนะครับ นี่นะฮะ นี่ปั๊มไฮดรอลิกนะครับ สวยเช่นเดียวกันนะครับจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับนี่นะฮะ สวยมากๆคันนี้นะครับอ่านะครับ KOBELCO นะครับ SK หนึ่งสามห้า SR นะฮะโอเคมาเปิดดูแผงหม้อน้ำกันหน่อยนะครับนี่เปิดให้ดูนะครับแผงหม้อน้ำนะครับนี่สวยๆแบบนี้เลยนะฮะแล้วก็ตามสไตล์โกเบจะมีตะแกรงดักเศษฝุ่นติดมาให้เรียบร้อยเลยแล้วถ้าเกิดเวลาเราจะทำความสะอาดหม้อน้ำเนี่ยก็ดึงตัวเนี้ยออกมาได้เลยนะครับกดและดึงออกได้เลยแล้วก็สามารถทำความสะอาดแผงหม้อน้ำข้างในได้เลยนะครับนี่ดีมากนะฮะโกเบเขาจะมีตัวตะแกรงดักฝุ่นเนี่ยมาให้ทุกคันนะครับลูกค้านี่สวยๆอ่ะขึ้นไปภายในกันบ้างนะครับก่อนจะไปดูเครื่องยนต์นะเดี๋ยวพาลองขับ test ก่อนนะครับนี่ สภาพภายในนะครับสวยๆเลยนะฮะถือว่าเจ้าของเก่าเนี่ยค่อนข้างดูแลรถดีเลยนะมีตัวหุ้มเบาะมาให้เรียบร้อยเลยนะครับนี่นะฮะหน้าจงหน้าจอสวยนะครับตัวนี้นะครับอ่ะมาลองขับ test กันเดี๋ยวผมลองเป็นรอบต่ำสุดให้ดูนะครับนี่เดี๋ยวลองกดตัว test ปั๊มให้ดูนะฮะ นี่นะฮะลอยได้สบายๆตัวนี้นะครับนี่นะฮะ นิ่มๆนุ่มๆนะครับ นะฮะ ระบบ control นะครับใช้งานได้ครบหมดตัวนี้นะครับนี่สวิงซ้ายขวานะครับนี่พร้อมลุยพร้อมใช้นะครับตัวนี้นะครับอ่าโอเคเดี๋ยวมาลองตัวเดินกันบ้างนะครับนี่เดินหน้านุ่มๆไปหลังนะฮะนิ่มๆนะครับบิดตัว ทีละค่านะครับนี่สู้แรงได้ดีมากๆนะครับตัวนี้นะนี่พร้อมลุยพร้อมใช้นะครับตัวเดินแรงปั๊มแรงนะครับพร้อมใช้งานนะโอเคอ่ะเดี๋ยวถัดขึ้นไปด้านบนเครื่องยนต์กันต่อลูกค้าแล้วก็เดี๋ยวเปิดฝาเครื่องดูในส่วนของสภาพเครื่องของเขากันต่อนะครับไปเดี๋ยวเราตัดไปเลยนะครับครับผมถัดมาด้านบนนะผมก็เปิดฝาเครื่องรอเป็นที่เรียบร้อยแล้วในส่วนของตัวเครื่องยนต์ของเจ้าคันนี้นะฮะเขาก็จะใช้งานเป็นเครื่องยนต์สี่สูบเทอร์โบนะครับวางเรียงเป็นแนวนี้เลยแล้วก็ในส่วนของรหัสเครื่องของเจ้าคันนี้เนี่ยก็จะเป็นเครื่องยนต์ Mitsubishi ดี ศูนย์ สี่ เอฟ อาร์ นะครับนี่โดยส่วนวันนี้เลยเดี๋ยวพาดูสภาพเครื่องยนต์ใกล้ๆนะครับ นี่นะครับ ดำๆเมี่ยมๆสวยๆนะครับบอกได้เลยว่าสภาพเครื่องเนี่ยนะฮะแห้งสวยดีมากๆนะจุดรั่วซึมไม่มีนะตัวนี้นะครับแล้วก็พวกเสียงเครื่องนะครับการทำงานของตัวเครื่องยนต์ของเขาเนี่ยก็ทำงานได้นิ่มแน่นดีปกติเลยไม่ได้มีเสียงอะไรที่ผิดปกติออกมาจากตัวเครื่องยนต์ของเขาเลยนะครับนี่ด้านหลังก็สวยหลังคงหลังคาสวยหมดนะครับตัวนี้นะครับอ่าโอเคอันนี้ก็เป็นการพาชมนะฮะสภาพรอบคันนะครับผมเครื่องยนต์สภาพภายในแล้วก็เป็นการลองขับ test เบื้องต้นนะครับของเจ้าตัว KOBELCO SK หนึ่งสามห้า SR ขีดสอง YY ศูนย์หก คันนี้นะครับก็ถ้าเกิดท่านใดที่ดูแล้วสนใจก็สามารถโทรเข้ามานะครับติดต่อถามข้อมูลเพิ่มเติมนะฮะได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นตรงนี้ด้านบนซ้ายมือได้เลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอลูกค้าที่ต่อเข้ามาอาจจะมีรูปของเขาละเอียดละเอียดรอบคันเลยพร้อมกับวิดีโอตอนขับ test ทดลองใช้งานของเขานะครับแบบละเอียดละเอียดเลยก็จะมีส่งให้กับลูกค้านะครับได้ดูได้ชมกันทางไลน์อีกทีด้วยนะเพื่อใช้ในการประกอบการตัดสินใจนะครับคันนี้ก็แห้งสวยดีมากๆจุดรั่วซึมไม่มีนะครับแรงปั๊มเครื่องตัวเดินของเขาเนี่ยทำงานได้แน่นแรงดีหมดเลยเอาไปพร้อมลุยพร้อมใช้งานได้เลยนะครับค่าตัวก็ไม่แพงด้วยอยู่ช่วงล้านต้นเท่านั้นนะจ๊ะถ้าเกิดท่านใดสนใจอย่าลืมติดต่อเข้ามานะครับสำหรับวันนี้ฝากตัวนี้ถ้าเกิดท่านใดที่ดูชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดสินค้าตัวใหม่ของเรานะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ